ดับเบิลยู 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 ดอท S Amulet ดอท คอม ภูมิใจเสนอ ตำนานพุทธคุณ ตำนานพระเกจิอาจารย์ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เรื่องเล่า ความศักดิ์สิทธิ์ อภิญญาปาฏิหาริย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
คุณกำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการตำนานพุทธคุณ สวัสดีครับ ผมทนายชาติราชครู มารายงานตัวเหมือนเช่นเคยครับ ว่างเว้นจากภารกิจก็มาคิดทำคลิป คลิปนี้เรามาดูพระขุนแผนกันครับ เป็นพระขุนแผนเชื้อชาติไทยใหญ่ จากหลวงปู่ครูบาออบันทิโต แห่งสำนักสงฆ์พระธาตุดอยจอมแวะ แล้วก็พิเศษสุดคือว่าจะนำเสนอพระขุนแผนชุดกรรมการอุปถัมภ์ซึ่งมีจำนวนการจัดสร้างน้อย คือสร้างเพียง สามร้อยห้าสิบหก ชุดด้วยกัน แล้วก็หนึ่งชุดจะมีพระขุนแผนที่ครูบาออท่านสร้างจำนวน สาม องค์ หนึ่งกล่องหนึ่งชุดมีพระขุนแผน สาม องค์ ที่ภูมิใจจะนำเสนอก็เพราะว่าเนื้อหามวลสารของพระขุนแผนที่อยู่ในชุดกรรมการอุปถัมภ์หรือกรรมการร่วมสร้าง คำว่าร่วมสร้างนี้คือร่วมสร้างทางขึ้นดอยจอมแวะนะครับ ในสมัยก่อนนู้น ชุดกรรมการร่วมสร้างเนี่ยจะได้รับพระขุนแผนซึ่งเป็นสุดยอดเนื้อหามวลสารจำนวนสามเนื้อด้วยกัน แต่ก่อนที่จะบอกว่ามีเนื้ออะไรบ้าง เรามาดูประวัติการสร้างรวมถึงอุปเทศการใช้พระขุนแผนรุ่นแรกหรือพระขุนแผนหมอกมุงเมืองของหลวงปู่ครูบาออกันครับ จำเริญการแรกเริ่มเดิมทีพระขุนแผนหมอกมุงเมืองรุ่นแรกของหลวงปู่ครูบาออนี่ท่านสร้างจากผงทำลูกอมช้างประสมโขง ที่ยังมีเหลืออยู่ครึ่งกระปุก ครูบาออจึงให้นำมาสร้างเป็นพระขุนแผนตามตำราหอคำหลวงไทยใหญ่ โดยใช้ผงช้างผสมโขงกับผงวิเศษทางมหาเสน่ห์จำนวนถึงเจ็ดแท่ง ผงสายะเตยะ ผงสายะเตยะนี่ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นผงอะไรแต่น่าจะเป็นผงซึ่งมีความสำคัญทางด้านวิชาของไทยใหญ่และน่าจะเป็นวิชาทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ด้วยนะครับ หลวงปู่ครูบาออท่านถึงให้นำมาผสมสร้าง มีผงมหาเสน่ห์เจ็ดแท่ง ผงสายะเตยะ และก็ผงเมตตาหมอกคลุมเมือง หรือว่าผงเมตตาหมอกมุงเมืองนั่นเองครับ พระขุนแผนเนื้อกรรมการมีพิมพ์นำฤกษ์ หลวงปู่ครูบาออท่านกดพิมพ์เองบนยอดดอย ปิดด้วยทองแผ่นทองที่เสกนานถึงห้าปี พระขุนแผนที่หลวงปู่ครูบาออท่านกดพิมพ์เองก็จะเห็นว่าจะมีปิดทองคำเปลวนะครับ ทองคำเปลวนี่ก็เก่ามาก เขาบอกว่าเป็นทองซึ่งหลวงปู่ครูบาออนี่ท่านเสกนานถึงห้าปีเลยทีเดียว เวลาบ่ายสองโมงปรากฏว่าเมฆหมอกปกคลุมยอดดอยหนาแน่นมาก ทั้งๆที่เป็นเวลาบ่าย ที่อื่นเขาร้อนแต่ที่ดอยจอมแวะ หมอกมุงดอยจริงๆ นี่แหละครูบาขลังของจริง ทำได้จริงแห่งยุคนั้นนะยุคนั้นเลยยุคที่หลวงปู่ครูบาออท่านยังทรงสังขารอยู่นะครับ ก็หมายความว่าขุนแผนหมอกมุงเมืองหรือว่าหมอกคลุมเมืองเนี่ยตอนหลวงปู่ครูบาออท่านทำพิธีกดพิมพ์นำฤกษ์เวลาบ่ายสองโมง ปรากฏมีเมฆมีหมอกมีหมอกแล้วครับหมอกมามุงดอยหมอกมาคลุมดอยหนาแน่นเอ๊ะเหตุที่หมอกมาคลุมดอยอย่างหนาแน่นนี่จะเป็นเหตุประการใดหรือจะบอกอิทธิวิธีการใช้อิทธิคุณของพระขุนแผนว่ามีคุณวิเศษในด้านใดเดี๋ยวมาฟังกันต่อครับ เมื่อหลวงปู่ครูบาออท่านทำพิธีกดพิมพ์พระขุนแผนนำฤกษ์เป็นปฐมฤกษ์เมื่อเวลาบ่ายสองโมงก็เกิดเหตุอัศจรรย์คือหมอกคลุมดอยหรือหมอกมุงดอยเกิดเป็นพระขุนแผนหมอกมุงเมืองที่เป็นเลิศด้านเมตตามหาเสน่ห์ตามพระมนต์หมอกมุงเมืองหรือหมอกคลุมเมืองตำรับหอคำหลวงไทยใหญ่ที่แรงและขลังแบบหัวหัวที่อ้างเอาคุณวิเศษด้านเมตตามหาเสน่ห์เจ็ดองค์คือมหาเมตตาธิคุณมหาเสน่ห์ธิคุณมหากรุณาธิคุณมหาละลวยธิคุณมหาหลงมหามนต์ประสานเนตรประสานกายมหามนต์ช้างประสมโขลงหงส์ประสมกาพญาเทครัวตัวเอกลบถมเป็นแท่งผงวิเศษเจ็ดแท่งมาเจือจุนหนุนนำประสมกันแล้วผันแผ่ไปเป็นม่านเมฆหมอกแห่งเมตตาเป็นม่านหมอกแห่งมหาเสน่ห์คละคลุ้งฟุ้งตลบคลุมใจคลุมตัวผู้ที่เรารักใคร่ปรารถนา กระแสแห่งเมตตามหาเสน่ห์มหารักมหาหลงกลายเป็นเมฆหมอกเข้าล้อมตัวเราไว้คนมีตาในถึงจะเห็นเป็นกระแสเย็นที่ใครเข้าใกล้แล้วสบายกายสบายใจ อยู่ด้วยแล้วมีความสุขคนอยากเมตตาเราอยากรักใคร่ไหลหลงเราเดินทางไปในทิศทางใดเขารักใคร่เมตตาเราในทุกทิศทาง เป็นมหาพิศวาสผูกพันแก่ผู้ที่เราหมายปอง ตำราหอคำหลวงเอ่ยอ้างสรรพคุณของพระขุนแผนหมอกมุงเมืองแปลเป็นกลอนไทยง่ายๆว่า มีขุนแผนหมอกมุงเมืองดุจมีนางนารีมุงมองเป็นที่รักของคนทั้งผอง ด้วยกระแสเมตตามามุงใจ อ้าวพอบอกกล่าวเล่าถึงตอนนี้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็จะต้องทราบว่า เสน่ห์เมตตาไทยใหญ่อ้ามนเสน่ห์มนเมตตาไทยใหญ่เรานี่ก็ไม่ใช่ล้อๆนะครับก็ดูอย่างอินเคยเห็นอินใช่ไหมครับเป็นรูปผู้ชายผู้หญิงกอดกันน่ะอิ่งหรือว่าอุติ่งของไทยใหญ่ มีอิทธิคุณมากนะครับมีพลังมากโดยเฉพาะ ยาสักยาสั่งนะไทยใหญ่นี่ท่านชอบสักยันต์สักเป็นยาดำยาสั่งพวกนี้ผงว่านผงยาสั่งนี่ก็มีอิทธิคุณมากนะครับไทยใหญ่เรานี่แหละครับพม่าเรานี่แหละครับทางม่านเมืองเหนือเรานี่แหละครับ วัตถุมงคลหรือว่าอิทธิคุณทางด้านมหาเสน่ห์นี่ไม่ได้เป็นสองรองใครเลยนะครับโดยเฉพาะหลวงปู่ครูบาออนี่ท่านศึกษาพระเวทวิทยาคมมาจากตำรับตำราหอคำหลวงนี่ก็เรียกได้ว่าท่านรู้แจ้งเห็นจริงทำได้จริงแล้วก็เคล็ดวิชาต่างๆเป็นเคล็ดวิชาชนิดที่เรียกได้ว่า เป็นหัวเชื้อเป็นชิ้นเอกเป็นของที่แรงสุดดีสุดเลยนะครับหลวงปู่ครูบาออท่านผ่านมาแล้วท่านศึกษามาแล้วท่านทำได้จริงดังนั้นพระขุนแผนหมอกมุงเมืองที่สร้างตามตำรับตำราเสน่หาของไทยใหญ่เนี่ยแล้วโดยเฉพาะเป็นพระขุนแผนรุ่นแรกของท่านด้วยก็ย่อมจะต้องเกิดอิทธิคุณทางด้านเมตตามหาเสน่ห์เจ้าชู้หรือว่ามหารักมหาหลงอย่างเห็นได้ชัดอย่างไม่ต้องแปลปิดบิดคำไปไหนเลยครับ คราวนี้เรามาดูเนื้อหาของพระขุนแผนรุ่นแรกซึ่งเป็นรุ่นร่วมสร้างชุดกรรมการร่วมสร้างทางขึ้นดอยเหตุว่าวัตถุประสงค์นี่เป็นวัตถุประสงค์ที่ดีนะครับร่วมสร้างทาง ขึ้นดอยจอมแวะกับหลวงปู่ครูบาออท่านก็ไม่รู้ว่าจะมอบสิ่งใดตอบแทนมีแต่คุณวิเศษมีแต่อักขระเลขยันต์วิเศษมีแต่ผงวิเศษมีแต่ตำราวิเศษมีแต่ความวิเศษของตำรับตำราเลขยันต์หอคำหลวงนี่แหละครับที่ท่านพอจะนำมาสร้างมาทำเป็นของวิเศษมอบตอบแทนแก่ผู้ที่ร่วมทำบุญกับท่านพระขุนแผนชุดกรรมการร่วมสร้างมีอยู่ด้วยกันสามองค์สามองค์นี่ถือว่าเป็นสุดยอดเนื้อหามวลสารเลยองค์ที่หนึ่งองค์แรกเป็นองค์อยู่สูงสุดเป็นประธานองค์นั้นล่ะครับหลวงปู่ครูบาออท่านทำการ กดพิมพ์พระด้วยองค์ท่านเองตัวท่านเองกดพิมพ์นำฤกษ์เมื่อกดพิมพ์พระได้แล้วก็ปิดทองคำเปลวซึ่งท่านเสกนานถึงห้าปีเป็นการสมโภชองค์พระทุกองค์ดูแล้วก็เหมือนเนื้อธรรมดาทั่วไปแหละนะแต่ว่าได้รับอิทธิคุณได้รับพลังจิตจากหลวงปู่ครูบาอออย่างเต็มที่ กดพิมพ์เองเนี่ยหลวงปู่ครูบาออท่านกดไปก็ภาวนาไปเรียกว่าเป็นของขวัญมือเป็นของขวัญที่ท่านมอบไว้ให้กับศิษย์รักเลยทีเดียวนะครับองค์นี้เป็นองค์เอกเป็นองค์แรกเป็นองค์ที่สำเร็จได้ด้วยมือของหลวงปู่ครูบาออจึง ตั้งไว้เป็นองค์ประธานอยู่สูงกว่าอยู่เหนือกว่าทุกองค์องค์ที่สองท่านจะเห็นว่าองค์นี้สวยงามแล้วก็แปลกคือที่หน้ามีปิดทองด้วยนะเรียกว่าเป็นพระขุนแผนหน้าทอง ยิ่งไปกว่านั้นก็ยังมีจุนเจิมด้วยแป้งมงคลแป้งเสกของหลวงปู่ครูบาออที่หน้าอก นะองค์นี้สวยงามเนื้อชานหมากขี้เมี่ยงเขาเรียกว่าเนื้อชานหมากขี้เมี่ยงของหลวงปู่ครูบาออซึ่ง ท่านฉันมงฉันหมากไปเนี่ยฉันหมากไปก็ เศษชานมงชานหมากท่านก็ไม่ได้ทิ้งนะเพราะว่าท่าน ฉันหมากแต่ละคำแต่ละครั้งท่านก็เสกหมากท่านไว้เป่าเวทเป่ามนต์เป่าคาถาท่านก็เสกเอาไว้ในชานหมากเนี่ยเมื่อหมากหมดยางจะคายท่านก็คายเก็บเอาไว้นะครับจึงเรียกว่าเนื้อชานหมากขี้เมี่ยงก็เอาเนื้อชานหมากนี่แหละครับมาทำเป็นเนื้อชนวนมวลสารหลักในการสร้างพระขุนแผนองค์นี้ ซึมซับบารมีของหลวงปู่ครูบาอออย่างเต็มที่เลยนะครับเนื้อชานหมากขี้เมี่ยงเนี่ยแล้วก็ที่ด้านหน้าปิดทองที่หน้าอกเจิมเจิมด้วยแป้งเสกแป้งมหาเสน่ห์แล้วก็ฝังเกศาหลวงปู่ครูบาออ ยิ่งไปกว่านั้นมีตะกรุดดอกเล็กๆท่านเห็นไหมครับเรียกว่าตะกรุดช้างประสมโขง มีบรรจุไว้ถึงห้าดอก นะครับด้านหน้าสี่ดอกมาแทนธาตุทั้งสี่ด้านหลังก็อีกดอกหนึ่งตะกรุดช้างผสมโขลงห้าดอกธาตุทั้งสี่นี่คือหนุนธาตุด้วยแล้วก็เป็นเสน่ห์เมตตาช้างผสมโขงอีกดอกหนึ่งเป็นดอกที่เป็นดอกที่อยู่ด้านหลังคอยช่วยคอยพยุงคอยแผ่เมตตาแผ่พลังเพิ่มมากขึ้นไปอีกนี่ เนื้อชานหมากขี้เมี่ยง หน้าทองคำนะนี่องค์ที่สององค์ที่สามนี่ก็สำคัญไม่เบาเลยนะครับ เป็นเนื้อขาวแหมเนื้อขาวลองเอากล้องส่องดูหน่อย มีมวลสาร มีมวลสารสำคัญเยอะแยะเพราะว่าเป็นเนื้อแป้งผัดหน้า ว่านยาเสน่ห์ อ่าเนื้อแป้งผัดหน้าว่านยาเสน่ห์เสก เนื้อนี้ก็ดีเพราะว่า เฉพาะผงผงแป้งนี่ก็มีอิทธิคุณทั้งด้านเมตตามหาเสน่ห์ถึงเป็นแป้งผัดหน้าเคยเห็นใช่ไหมครับไทยใหญ่เราพม่าเรานี่แหละครับประเทศเพื่อนบ้านสาวๆท่านจะมีแป้งผัดหน้าใช่ไหมเห็นไหมที่เป็นคล้ายๆเหลืองๆออกแต่เขาเรียกทานาคา เป็นออกเหลืองๆเรื่อๆน่ะสวยงามเลยหนุ่มๆก็ผัดหน้าเขาบอกว่านอกจากจะช่วยทำให้ร่างกายเย็นไม่ร้อนแล้วก็ช่วยรักษาช่วยสมานผิวแล้วก็ยังเป็นเสน่ห์อีกด้วยนะดังนั้นพระขุนแผนเนื้อขาวนี่คือเนื้อแป้งผัดหน้าว่านยาเสน่ห์ที่สำคัญอีกอย่างคือฝังตะกรุดช้างผสมโขงสามดอก นะแปลว่าพระขุนแผนของหลวงปู่ครูบาออรุ่นนี้รุ่นร่วมสร้างทางขึ้นดอยพระธาตุดอยจอมแวะนี่ มีมวลสารเป็นเลิศ เป็นเลิศทั้งหมดเลยแล้วก็องค์หนึ่งครูบาออท่านกดพิมพ์เอง ปิดทองอีกองค์หนึ่งเนื้อชานหมากขี้เมี่ยงหน้าทองตะกรุดช้างผสมโขง ห้าดอกอีกองค์หนึ่งเนื้อแป้งผัดหน้าผงมหาเสน่ห์ออกสีขาวตะกรุดช้างผสมโขงสามดอกนี่ ถ้าในยุคนั้นสมัยนั้นท่านย้อนไปสิบกว่าปีทำบุญกับหลวงปู่ครูบาออหนึ่งชุด ก็จะได้พระขุนแผนมาสามองค์ จำนวนสร้างก็ไม่เยอะคือสร้างเพียงแค่สามร้อยห้าสิบหกชุดเท่านั้นนะจัดเป็นของดีจัดเป็นของหายากก็ต้องหายากสิครับเพราะสร้างไม่ถึงสี่ร้อยชุดนะนะในโลกใบนี้หลวงปู่ครูบาออท่านสร้างสรรค์ท่านเสกท่านฝากไว้ให้เป็นของทิพย์อานุภาพของพระขุนแผนหลวงปู่ครูบาออโอ้โห ไม่รู้จะเริ่มต้นเล่าตรงไหนให้ท่านฟังก่อนดี เอาเป็นว่าคุณวิเศษของเมตตามหาเสน่ห์ไทยใหญ่นี่ท่านเชื่อมือได้รับประกันได้ ยิ่งหลวงปู่ครูบาออมามาเสกมาทำเองด้วยแล้วยิ่งมีอิทธิคุณสูงส่งหลวงปู่ครูบาออเลยนะครับโอ้โหท่านยิ่งใหญ่มาก มีอิทธิเวทวิทยาคมสูงเป็นพระมหาเถระชาวไทยใหญ่ซึ่งชาวบ้านชาวช่องหรือว่าชาวไทยใหญ่เองให้ความเคารพนับถือท่านมากนะท่านมีพลังจิตปาฏิหาริย์ก็มีแสดงให้ปรากฏให้ศิษย์เห็นอยู่เรื่อยๆ จะเล่าประสบการณ์พระขุนแผนให้ท่านฟังสักเรื่องหนึ่งเอาเรื่องเดียวก็คงพอ ชายหนุ่มคนหนึ่งจะเรียกว่าหนุ่มใหญ่ก็อายุสามสิบกว่าเรียกว่าหนุ่มใหญ่ไหมอ่ะคือแกก็มีครอบครัวมี เป็นคนชอบชกอ่ะเป็นคนที่มีครอบครัวหนึ่งครอบครัวสองครอบครัวแต่ว่า ก็ช่วยเหลือเฟือฟายครอบครัวนะครับหมายความว่ามีภรรยาคนแรกก็ช่วยเหลือเฟือฟายไม่ได้มีลูกด้วยกัน ก็หาอาชีพหาหาอะไรให้ทำด้วยความเจ้าชู้ก็ไปได้ภรรยาคนที่สองอีก อ่าแล้วก็หาอาชีพหาอะไรให้ทำแล้วก็อยู่ไปอยู่มากับสองบ้านเนี่ยโหมันเก่งคนนี้เก่งมากอยู่ไปอยู่มากับสองบ้านเนี่ยนะแล้วก็ ไม่ได้มีเงินเยอะก็ช่วยเหลือมีงานให้ทำเรียกว่าพอช่วยกันนะแล้วผู้หญิงก็ดีก็ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันคือรู้ว่า ไอ้เจ้าคนเนี้ยมีสองบ้าน ก็บางทีคุยกันในงานผู้หญิงสองคนยังคุยกันยังคุยกันเองเลยนะครับด้วยความเจ้าชู้ของไอ้เจ้าผู้ชายคนเนี้ยแม้จะเอ่ยชื่อก็กระไรอยู่ไม่ได้ขออนุญาตแล้วก็ปัจจุบันเขาก็มีชีวิตที่ดีมีอนาคตใหม่แล้วเอาเป็นว่าเจ้าผู้ชายคนเนี้ยนะ แกก็มีแกไปเรื่อยอ่ะนอกจากมีสองบ้านเป็นตัวเป็นตนแล้วก็ชกไปเรื่อยชอบชกชกไปเรื่อยนะวันดีคืนดีได้รับพระขุนแผนหมอกมุงเมืองของหลวงปู่ครูบาออนี่แหละเหตุที่ได้รับก็เพราะว่าแกไปหาไก่ชนทางเหนือนี่ไปหาซุ้มไก่ชนทางเหนือ โอ้โหคนชอบไก่คนเล่นไก่คน คนรักสัตว์นะนะไปทั่วหมดอันไหนใครว่าดีไปหมดอยู่กรุงเทพแท้ๆเสาะไปบุกไปไปหาทางเหนืออยากได้ก๋อยพม่า อยากได้ไก่พม่าไปหา ขึ้นไปยันพม่าเลยครับไปหาก๋อยพม่านะไปหาลูกไปหาอะไรแบบเนี้ยก็ไปได้ขุนแผนหมอกมุงเมืองของหลวงปู่ครูบาออมาบูชานะ ด้วยบุญที่เคยทำมาหรือว่ากรรมจะหมดหรือว่าบุญจะให้ผลหรือว่าด้วยอานุภาพของพระขุนแผนหมอกมุงเมืองของหลวงปู่ครูบาออก็ไม่แน่ชัดปรากฏว่า พอแม่ พอชายคนนี้ได้ขุนแผนมาก็จะลงมาจะกลับ จากจากเชียงรายก็จะกลับคราวนี้กลับกรุงเทพก็ต้องผ่านนครสวรรค์ก็ต้องแวะสิแวะในภาษาตามภาษาคนชอบชกก็แวะนี่พูดนี่คือเรื่องราวนานแล้วนะครับตั้งแต่หลวงปู่ครูบาออยังอยู่เลย ก็ชอบชกก็แวะ พอแวะแล้วก็ไปผับนครสวรรค์ที่นครสวรรค์ก็ไปเจอ แหมเจอเด็กนักศึกษาคนหนึ่งอ้าวตรงๆเลยเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็อยู่ด้วยกันเจอเด็กนักศึกษาคนหนึ่งอ่ะสวยงามถูกใจมากก็คุยก็จีบโหอายุห่างกันเยอะไอ้เจ้าหมอนี่มันสามสิบกว่าเด็กนักศึกษาก็ไม่น่าจะเกินถ้าเป็นนักศึกษาก็ไม่น่าจะเกินยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองห่างกันเยอะอ่ะแต่ชั้นเชิงคนชอบชกชั้นเชิงไก่ชน ที่มันมีเชิงเนี่ยโอ้โหมันมันดูถูกกันไม่ได้นะครับมันดูถูกกันไม่ได้เลยก็ปรากฏว่า อ้าวคบเป็นแฟนตกล่องป่องชิ้นกันไปขอขมงขอขมาพ่อมงพ่อแม่อะไรแบบเนี้ยคือ ภรรยาสองคนเนี่ย ก็บังเอิญว่าภรรยาสองคน ก็เลี้ยงตัวเองได้คนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็ เขามีคนมาชอบก็ขอไอ้เจ้าหมอนี่ว่าขอที่จะไปเริ่มชีวิตใหม่เอาบวกกับไอ้เจ้าหมอนี่มันได้น้องนักศึกษามาเป็นคู่ใจอยู่พอดีนะก็เลยลงตัวกันนะก็กลายเป็นว่าอยู่กับน้องนักศึกษาช่วยกันทำมาหากินคนเรานี่เขาว่าไม่แน่นะครับมามืดไปสว่างหรือว่าด้วยอิทธิฤทธิอิทธิคุณของพระขุนแผนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ปัจจุบัน หมอนี่มีฐานะพอสมควรเลยจากการทำงานแล้วค้าขายก็ดีกิจการเขาดีอ่ะว่ากันง่ายๆอ่ะใครบ่นเงียบใครบ่น เศรษฐกิจไม่ดีไอ้หมอนี่ดี ซึมซึมแล้วดีขึ้นซึมซึมแล้วดีขึ้นซึมซึมหมายความว่าไม่เพิ่มขึ้นนะสักสักสักพักสักพักสักพักดีขึ้นซึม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 สักพักสักพักดีขึ้นอ่าเป็นอย่างนี้เลยทุกวันนี้อยู่กับน้องนักศึกษามีลูกคนหนึ่งน่ารักหมอนี่ไม่เคยมีลูกกับใครเลยนะกับภรรยาสองคนก็ไม่เคยมีแล้วก็ชกไปเรื่อยก็ไม่เคยมีมายอมมีลูกกับน้องนักศึกษาเนี่ยแล้วก็ เรียกได้ว่า ครองชีวิตกันมีความสุขนะลูกก็น่ารักนี่ อานุภาพของพระขุนแผนหมอกมุงเมืองจะเรียกว่าไม่ใช่อานุภาพของพระขุนแผนก็ไม่ใช่เพราะว่าบุกไปหา ไก่ถึงพม่าหาก๋อยพม่ากลับได้พระขุนแผนมาอ่าพอได้พระขุนแผนมาคล้องคอเลี่ยม ใส่เชือกล่มตลับสแตนเลสแล้วก็ลงมาพอลงมาเจอน้องเลยนี่ดูสิครับบางทีมันอั้นชีวิตคนเราเนี่ยเขาบอกบางทีมันอั้นมันอั้นที่จะเปลี่ยนแปลงมันอั้นที่จะเดินทางจากที่มืดสู่ที่สว่างขอวัตถุมงคลดีๆขอครูบาอาจารย์ดีๆขออิทธิคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์ใดองค์หนึ่งที่เคยช่วยเหลือเฟือฟายกันมา นำทางให้พ้นทุกข์พอนำทางพัวเจอทางสว่างมันใช่มันลงล็อกเป๊ะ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 หมดเลยนี่ ที่เล่านี่เรื่องจริงทั้งหมดแต่ว่า แล้วเนื้อเรื่องก็จริงมากไม่ได้ดัดแปลงเลยถ้าคนที่รู้จักผมหรือว่าคนที่นั่นแหละคนที่ฟังอยู่ก็รู้ถ้าคนรู้จักนะก็จะรู้เลยว่าใครแต่ไม่เป็นไรหรอกครับมันเป็นเรื่องจริงแล้วก็เป็นอิทธิคุณเป็นบารมีของหลวงปู่หลวงปู่ครูบาออเป็นบารมีของพระขุนแผนแล้ว ก็เป็นบุญเก่าที่เจ้าหมอนี่สร้างเอาไว้ด้วยก็แสดงความยินดีกับเขาด้วยครับผมนะเอาจบกันดื้อๆกันอย่างนี้ดีกว่า พระขุนแผนหมอกมุงเมืองหลวงปู่ครูบาออมีสร้างเนื้อเนี้ยเนื้อเนี้ยหายากเป็นเนื้อเนื้อกรรมการร่วมสร้างเนี่ยหายากแล้วก็จะมีเนื้อธรรมดาเดี๋ยววันหน้าจะถ่ายรูปเนื้อธรรมดาให้ท่านชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้คงจะขอสมมติยุติจบเพียงเท่านี้ก่อนจะจากฝากหน่อยครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าดูว่าผมจะมีวัตถุมงคลดีๆอะไรมานำเสนอคุณผู้ชมอีกสำหรับคลิปนี้คงจะต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ